ค่ะ พบกันในเกม Minecraft นะคะ วันนี้อยู่กับ Cookie Channel นะคะ ในโปรเจกต์ เอ้ยไม่ใช่สิ ไม่ใช่เกม วันนี้เราจะมารีวิว mod นะคะ เกือบ อืมชื่อว่า mod Tails Arrow นะคะ เนาะโอเค เราจะไปดูกันเลยว่ามีแบบไหนบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตมาตรงนี้แล้วกันนะคะ อยู่บนหัวนะ โอเค นี่นะคะอย่างแรกนะ มันจะเป็น Angry Villager นะคะ อันนี้ใช้ texture pack นะมันก็เหมือนกับแบบเวลาเราตี Villager ตีชาวบ้านนะถูกไหมแบบ แล้วมันจะเหมือนกับเป็นกระแสโกรธอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ ต่อไปนะคะเป็น bubble ที่ก็คือฟองสบู่แต่นี้ไม่ใช้ texture pack ว่ะเราไม่ค่อยออกนะคะ มันเป็นฟองฟองนะคะ cloud ก็คือก้อนเมฆนะคะ มันจะเป็นแบบเหมือน ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนฟองฟองอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ไม่ได้ใช้ texture pack เนาะ quick นี่คือก็เหมือน เหมือนเดิมค่ะ เหมือนกับธนูมันยิงธรรมดาเฉยๆ drip lava นะคะเวลายิงนะคะ นี่ มันจะเหมือนกับมีลาวาหยดนะคะ ตามหลัง ดูกันได้นี่ลาวาหยด ถึง นี้นะคะ ต่อไปเป็น drip water นะคะ สามารถกดเลือกได้ตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อืม drip water เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ที่แผ่นนะคะ จริงมันคือ drip water นะคะ คือน้ำหยดเนาะ เนี่ยเนี่ยไอ้น้ำหยดเนี้ยค่ะ แรงๆ โอเค ไม่มี เห็นไหมคะ ไม่ออกหรอกเออนี่ไงคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะไม่สิ มันก็จะเป็นเหมือนน้ำหยดนะคะ เวลาแบบเราอยู่ใต้น้ำอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วแบบ น้ำจะหยดดึงๆนะคะ ต่อไปเป็นโต๊ะ enchant นะคะ enchant table นี่ค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้เลย นี่เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปที่ห้องสมุดตรงนี้ก่อนนะ โอเค ตรงนี้นะคะ โอเค อุ๊ย หืมกับเดินฟาง นี่นะคะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ นะคะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมดูก่อน ก็ยิงไปมันก็จะเหมือนกันค่ะนี่ เป็นเหมือนกับมีข้อมูลอะไรสักอย่างอยู่นะคะ ไหน อันนี้ก็ไม่ได้เอา mod name tag ออกนะคะ ข้ามเลยแล้วกันนะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ปราสาทกันเหมือนเดิมนะคะ อ่าเดี๋ยว อืมต่อไปเป็น Feeling Dust เป็นผงอะไรสักอย่างค่ะท่านผู้ชมอ่ะ มันจะเป็นผงนะแต่อันนี้ของเราดูที่แผงมันจะเป็นตัวแบบเมื่อกี้ ที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ ต่อไปเป็น flame ซึ่งก็ไฟนะคะ เฮ้ย มันคือไฟใช่แต่นี้ไฟเป็นสีฟ้านะคะ มันจะแพ็กเนาะ Happy Villager นะคะมันจะเป็นไม่ใช่หัวใจนะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะมันจะเป็น เดี๋ยว รอรูปหัวใจนะที่จริงอันนี้มันจะเป็นของรูปหัวใจเลยนะคะ ต่อไปนะคะอันนี้อันนี้ที่จริงรูปแบบนี้นะคะมันคือของ Happy Villager นะคะ แต่พอ Texture Pack เนี่ยค่ะมันใช้หัวใจไปแล้วเราผสมพันธุ์สัตว์นะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ นี่ นะคะต่อไปเป็นอะไรอะ ไม่รู้อ่านไม่ออก อู้อ๋ออันนี้เป็นแบบระเบิดนะคะเนี่ยเหมือนระเบิดตุ้มอ๋ออันเมื่อกี้ก็คือระเบิดนะคะแบบระเบิดใหญ่ๆนะ พอดีเมื่อกี้เลยไปขี้เกียจกลับไป มันเป็นอิงเป็นหมึกนะคะเนี่ยมันจะเป็นหมึกดำๆอย่างเงี้ยนะคะ แหละ นะเนี่ยอย่างเงี้ย last person คืออะไร ไม่รู้นะคะนี่อ่านไม่ออกอันนี้มาช่วยอะไรไม่รู้ อ่านไม่ออกเรียนห้องภาษาอังกฤษมาแท้ๆเธอ อันนี้ก็เหมือนกับแบบลาวาหยุดนะคะ เออลองเอาลาวามาดูดิ เออเนาะ เออมันก็เป็นลาวาแบบนี้นะคะ เวลานี้มันกระเด็นเนาะลองดูก่อน มันเหมือนกับแบบเป็นลาวาค่ะยังไงอะ เอออันนี้มันคล้ายๆฟองบับเบิ้ลเลยนะ ลาวาไม่เดือดเลยอะ เจ้าไม่เดือดหมายความว่าไง ก็ต้องการให้เจ้าเดือดเดือดนะ รู้ไหม ไม่เดือดช่างมันค่ะ โอเคนะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ โอเคเติม อือหือ แล้วแบบถังในตัวนะ มันสองตัวแตกแล้ว ต่อไปนะคะเป็นมอสมอสเฟลมนะคะซึ่งมันจะเป็นแบบ นี่เป็นไฟอย่างนี้นะคะ นี่มันจะเหมือนกับแบบไฟเป็นแถวเล็กใหญ่กลางอะไรประมาณนี้แล้วก็มันจะค่อยๆหดไปตามธนูนะคะอย่างนี้ ไฟยิ่งไกลไฟยิ่งใหญ่นะคะนี่ เห็นไหมเนี่ยค่ะ เห็นนู่น เนี่ย ต่อไปเป็น โน้ตนะคะ มันไม่ค่อยเกิดอะไรมั้งที่ที่ดูนะ ไม่เกิดอะไรนะคะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขอโทษนะคะก็เหมือนกับแบบเราเปิดประตูนรกแล้วมันจะมีอะไรดูดเข้าไปใช่ไหมคะนั่นแหละมันจะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ นี่นะคะนี่นี่ อืม อย่างนี้นะคะ เป็น splash นะคะนี่มันจะเป็นอันนี้มันจะเป็นไฟเนาะพอดีใช้ texture pack นะคะ texture pack texture pack texture pack นะคะ มันจะเป็นหยาดฝนนะคะท่านผู้ชมมันเป็นหยาดฝนแบบ ฝนโปรยอย่างนี้นะคะเนี่ยฝนโปรยนะ แต่มันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนี้นะคะดู texture pack นี้โอ้โหน่ารักดีนะ ชอบดีนะคะ redstone นะคะ ก็เหมือนกับแบบวาง redstone นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยววางให้ดู เดี๋ยววางใกล้ๆลาวา เราจะได้ทำงาน เห็นนะคะท่านผู้ชม อ้าวไม่ทำงาน คืออะไร เดี๋ยวเรา redstone torch มาปักดูก่อน มันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยมันจะขึ้นไออย่างเงี้ย พอดีอันนี้ลง texture pack นะคะ มันจะขึ้นไอแบบนั้นเลยค่ะท่านผู้ชมเนี่ยมันจะขึ้นไอแบบนี้ เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นไอเล็กๆนะท่านผู้ชมเนี่ย นี่นะคะต่อไปนะคะเป็นสลาม ก็เหมือนกับแบบเวลาสลามมันกระโดดนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมจุดๆมันจะมีของสีเขียวๆเด้งเหมือนสลามบอลนะคะ นี่เวลายิงก็เหมือนกันค่ะมันจะมีเหมือนขุยผงสลามออกมานะคะ อย่างนี้ค่ะค่ะใช่ smoke นี่คืออะไรไม่รู้นะแต่มัน ไอไออะไรดำๆอะค่ะ ไม่แน่ใจ smoke สองมันก็เหมือนเหมือนกัน snowball proof นะคะก็เหมือนกับแบบเราปา snowball นะนะ เนี่ย เนี่ยท่านผู้ชม ฆ่าสลามฆ่ามัน เจ้าสลามฆ่ามัน มันไม่ค่อยมี damage สูงเท่าไหร่นะ เออสลาม เออมันจะเป็นอย่างนี้นะเนี่ย นี่นะแล้วเว ลายิง เนี่ยมันจะมีไอแบบนี้คล้ายๆของสลามนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ ต่อไปเป็น spell ก็เหมือนกับแบบเวลาเราโดนยาค่ะ นี่นะ เดี๋ยวสาธิตให้ดูแบบเฉพาะ อ้าวไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้ อันนี้มันจะไม่เกิดไอนะ นี่อันนี้เออ เนี่ยค่ะมันจะเกิดเป็นไอคล้ายๆแบบนี้นะคะ แต่มันจะเป็นสีเดียว จะเอาน้ำยาของฉันไป เนี่ยค่ะจะขึ้นไอแบบเนี้ยเนี่ยท่านผู้ชมอย่างนี้เลย ดูดิ แต่มันจะเป็นสีดำนะคะ ก็เหมือนกันนะ spell spell สามจะไม่เหมือนเพื่อนนะคะเนี่ย จะเป็นอย่างเงี้ย ไม่รู้ที่มันเกิดเพราะอะไรไม่รู้เอง อันนั้นไม่รู้นะ แต่เหมือนเคยเห็นที่ไหนอะค่ะเนี่ย spell สามเนี่ย
ล็อก
นะคะ
นั่นแหละฟาง ลบไปฟางนั่นแหละ
อาจมีเสียงนิดหน่อยนะคะอันนี้นี่อะไร
เอ้ยยังไม่ได้ ให้อะไรกลุ่มดูเลย
อ๋อ อันนี้เล่นๆอยู่นะคะ ลองเลย เออ
ตอนอื่นเสร็จหรือยัง
splash นะคะ
รูปอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เปิดได้หรือยังครับเป็นรูปช่อง โหลดดาวน์โหลดมาไว้ไว้ที่ไหนรูปอ่ะ
โอเคขออนุญาต teleport กลับมานะ เมื่อกี้หลง
มันไม่
<laughs>
ห้ามลบของเขานะ
ต่อไป splash ก็เหมือนกับแบบ
ห้ามนะ
เวลา
ห้ามลบนะ
เรา มีน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนน้ำอะไรท่านผู้ชม แต่น้ำมันจะเป็นไฟนะที่ก็แบบนี้
ไป ดูรูปอ่ะ
อะไร super town คืออะไรอ๋อ
เปิดโปรแกรมดูรูปแหละ
เออเปิดไง
ไม่รู้ค่ะ
ก็เปิดไหมอ่ะเนี่ยเห็นไหมมันเด้งออกมาเนี่ย
จะเหมือนเป็นหางอะไรสักอย่างแต่จะสวยดีนะคะ terrain คืออะไรไม่รู้จัก
ไง
ไม่รู้อะ Water Week นะคะนี่อันสุดท้าย มันจะเหมือนกับแบบมีเศษน้ำอยู่ตรงนี้นะเนี่ยแต่นี้มันเป็นเศษไฟ
เนี่ยกล้องเนี่ยทำไมมันออกมา
ไม่เป็นไรถ้าลบก็อัดใหม่ได้ มีโอกาสเยอะ
เนี่ยค่ะเราจะเป็นเศษน้ำอะไรประมาณนี้ นะคะ
มีถ่ายล่าสุดเมื่อไหร่
โอเคค่ะสำหรับมอดนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
มีถ่ายล่าสุดเมื่อไหร่ นี่นะ
มันเป็นมอดหา ของลูกธนูที่สวยนะคะเนาะแต่เวลาเราบินนะคะมันจะลงยากนิดนึงบางทีชอบไปกดใส่หน้าเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะคะเนี่ย
เลือกไปไหน เลือกทำไม
บางทีนะคะ บางทีแต่ละคนอาจจะไม่ค่อยชินนะคะเดี๋ยว
ลบแล้วลบ วิดีโอแล้วเดินลบแล้วแล้ว
ใช้ไปสักพักก็ชินเองค่ะ
จบปะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ถูก
อยากให้รีวิวมอดอะไรก็บอกมาได้นะคะ
เรียกไปไหน
แต่บางมอดก็จะคิดไปค่อยๆหามานะคะ
เรียกทำไม
แล้วก็จะเอามา
นะพยา
รีวิวนะคะ
ไม่ไปไหน
โอเคให้ท่านผู้ชมได้ ทุกคนได้ดูกันนะคะ
ไม่ไปไหน
สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะคะ
ไม่ไปไหน
บ๊ายบายค่ะติดตามที่channel นะคะ